สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่วิชาความรู้ร่วมกันครับ วันนี้ก็จะแปลกนิดนึงนะครับผมปกติแล้วผมโอ๋บ้านสวนนะครับผมจะนำเอาพระเครื่องนะครับผมพระเหรียญต่างๆที่เก็บสะสมไว้นะครับผมหรือบางทีก็ไปยืมเพื่อนๆพี่ๆมานะครับผมมารีวิวเพื่อที่จะเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องต่างๆทั้งเก่าใหม่แท้เก๊นะครับผม ในเทปนี้นะครับผมเอาของธนสิทธิ์หรือของทนสิทธิ์นะครับผมก่อนอื่นทำความเข้าใจกับคำว่าทนสิทธิ์ก่อนนะครับผม ของทนสิทธิ์นี่ก็คือของ ตามธรรมชาตินะครับผมในความเชื่อว่าเป็นของที่ เป็นเครื่องรางนะครับผม นำโชคลาภหรือว่าดึงดูดเอาความโชคดีหรือว่านำเอาความปลอดภัยมาให้นะครับผมเป็นของที่ มีพลังอำนาจอยู่ในตัวตามธรรมชาตินะครับผมไม่ต้องปลุกเสกนะครับผมอาทิเช่นพวกเขี้ยวงากะลาเขาต่างๆครับผมพวกเขี้ยวนี่ก็จะมีงาช้างนะครับผมก็จะมีเขี้ยวเสือโป่งฟ้านะครับผมหรือเขี้ยวเสือกวงนะครับผมส่วนในหมูนี่นะครับอันนี้จะเป็นเขี้ยวหมูนะครับ ในหมูนี่จะเชื่อถือกันเกี่ยวกับเรื่องของเขี้ยวหมูตันนะครับผม เชื่อว่าเกิดขึ้นกับหมูที่มีอายุ หมูที่ เป็นหมูโทนนะครับผมที่มีอายุมากนะครับผมส่วนของโพรงที่อยู่ในใจกลางของฟันนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะตามลักษณะทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นโพรงนะครับผมเข้าไปจนเกือบถึงปลายเขี้ยวนะครับผมที่มีอายุหมูที่มีอายุนะครับผม ประมาณ 10-20% นะครับผมในส่วนปลายเขี้ยวเนี่ยจะตันนะครับผมแล้วก็เป็นโพรงยาวมาเรื่อยนะครับผมจนถึงโคนฟันนะครับผมในบริเวณใกล้ๆกับที่ผม รัดหนังยางสีฟ้านี้ไว้นะครับผมส่วน ลึกลงไปจากเหงือกหรือ กรามนะครับผมจะเรียกว่าเป็นรากฟันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่า หมูตัวไหนนะครับผมที่เขี้ยวมีความตันไม่มีโพรงนะครับผมมาจนถึงโคนนะครับผมประมาณบริเวณนี้นะครับผมก็จะเรียกกันว่าเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเวลาชาวบ้านชาวป่านะครับผมที่หากินหาอยู่นะครับผมในป่าเขาลำเนาไพรนะครับผมถ้าบางครั้งก็ โชคดีนะครับผมไปพบกับเขี้ยวหมูป่าที่หักเองตามธรรมชาตินะครับผมอาจจะหักเกิดจากการต่อสู้กันเองหรือว่าการปกป้องคุ้มครองภัยตัวเองจากศัตรูทางธรรมชาติอย่างเช่นเสือนะครับผมหรือการหาอยู่หากิน หมูเขาเอาไปคุ้ยไปควักนะครับผมงัดกับหินหรือของแข็งหรือไม้นะครับผมก็ แตกหักหล่นออกมานะครับผมชาวบ้านก็จะนำเอามา เป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะครับผมเพราะว่ามีความเชื่อว่าเขี้ยวหมูเวลาอยู่กับหมูเนี่ยครับผมหมูใช้ทำมาหากินนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับผม ชาวป่าชาวเขาที่เขาไปหาอยู่หากินอยู่ในป่าเนี่ยครับผมก็จะเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความโชคดีในเรื่องของอาหารนะครับผมในเรื่องของ สิ่งที่เป็นโชคลาภนะครับผมส่วนอีกความเชื่อหนึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมเชื่อว่าหมูเนี่ยครับผม มีศัตรูทางธรรมชาติอย่างเช่นเสือนะครับผมบางครั้งหมูโทนหมูป่าเนี่ยนะครับผมก็ใช้เขี้ยวของตัวเองนะครับผมในการปกป้องคุ้มครองภัยตัวเองนะครับก็จะเป็น กุศโลบายได้ว่ามีทั้ง พลังอำนาจนะครับผมแล้วก็ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์นะครับผม ก็จะถือเป็นกุศโลบายที่ใช้นำมาพกพาติดตัวนะครับผมบางคนเขาก็จะนำไปถักลวดนะครับผมแล้วก็ร้อยเชือกติดกับเอวนะครับบางคนเขาก็ ทำเป็นถุงผ้านะครับผมพกพาไปตาม ที่ต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่าจะนำโชคลาภและความปลอดภัยมาให้นะครับผม ความเชื่อนี้นะครับผมอยู่มาจนถึง ปัจจุบันนะครับผม ก็ หมู ที่มีเขี้ยวตันนี่ก็ไม่ได้ใช่ อาจจะมีเขี้ยวตันไปหมดซะทุกตัวนะครับผมบางตัวหรือว่าส่วนใหญ่นะครับผมก็จะพบว่าเขี้ยวนะครับผมจะมีความตันอยู่ประมาณ 10-20% นะครับบริเวณที่ผมใช้นิ้วเขี่ยเนี่ยครับผม นี่ฮะส่วนไล่ลงมานะครับผมในพ้นจาก 10-20% แรกเนี่ยจะเป็นโพรงนะครับผมจนถึงโคนฟันนะครับผมจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ลึกลงไปเนี่ยจะเรียกว่าส่วนของรากฟันนะครับผมซึ่ง จะมีความเปราะบางนะครับผมเพราะข้างในนะครับผมส่วนโพรงนี้นะครับจะเป็น เนื้อเยื่อของโพรงประสาทฟันครับผม เวลาหมูคุยควักอะไรนี่ครับผมบางครั้งเนี่ยการแตกหักก็อยู่ในโคนเขี้ยวนี้เหมือนกันนะครับผมเหลือส่วนพ้นนี้ไปนี่ถ้าพบว่าเป็นเขี้ยวตันนะครับผมก็จะเป็น ของหายากตามคติความเชื่อนะครับผม นี่ฮะอย่างเช่น ชิ้นนี้นะครับผมเป็นชิ้นที่หักหล่นในป่านะครับผมจะเห็นได้ว่ารอยหักนี่ก็จะมีเป็นคราบเหลืองของความเก่านะครับผมเจ้าของเดิมเขาก็นำไปเลี่ยมเงินนะครับผมเพื่อที่ใช้พกพาติดตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ ที่ใกล้ๆกับบริเวณที่แตกหักนี่นะครับผมจะเห็นได้ว่า มีรอยคล้ายๆกับการ ชำรุดของเขี้ยวนะครับผมแล้วก็มี ส่วนของ เขี้ยวที่อยู่เดิมนะครับผมงอกออกมานะครับผมจากผิวที่ขาดหายไปนะครับผมในนี้เขาก็ถือว่าเป็นกุศโลบายของความเจริญงอกงามความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะครับผมเชื่อว่าใครมีไว้แล้วก็อาจจะทำให้เกิดโชคลาภต่างๆนานานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับผม ส่วนที่เขี้ยวที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอันนี้จะเป็นหมูที่ตายตามธรรมชาตินะครับผม ทางเจ้าของเขาก็ถอด เอาฟันออกมานะครับผมพบว่าส่วนที่รัดหนังยางนี้นะครับผมเป็นส่วนที่ ตันนะครับผมจนถึงปลายเขี้ยวนะครับผมบริเวณนี้ครับผมส่วนนี้จะเห็นว่าเป็นโพรงนะครับผมส่องเข้าไปจะเห็นว่า โพรงนะครับผมจะไปสิ้นสุดบริเวณที่ผมรัดยางนี้ไว้พอดีนะครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเขี้ยวหมูตันเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้อันใหม่ๆมานะครับผมก็จะนำมาให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมเพื่อได้เป็นวิทยาทานความรู้นะครับผมจุดสังเกตของเขี้ยวหมูนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ปลายเขี้ยวนะครับผมก็จะมี บริเวณที่เป็นคล้ายๆกับรอยสึกนะครับผมหรือรอยคล้ายๆกับเป็นรอยตัดนะครับผมอันนี้เกิดจากอย่างนี้ครับเขี้ยวยาวๆเนี่ยจะเป็นเขี้ยวล่างนะครับผม เนี่ยหมูจะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับผมจะเป็นเขี้ยวล่างนะครับผมแล้วจะมีเขี้ยวด้านหน้าอีกอันหนึ่งนะครับผมที่เวลางับปากนะครับผมมันจะ มาขัดสีกันแบบนี้นะครับผมทำให้เป็นร่องแบบนี้ฮะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขี้ยวหมูนะครับผม เดี๋ยวผมได้เขี้ยวหมูหรือว่าเขี้ยวอย่างอื่นของทนสิทธิ์อย่างอื่นนะครับผมก็จะนำมารีวิวเพื่อเป็นวิทยาทานความรู้นะครับผมอันนี้ก็จะเน้นที่จะเป็นเขี้ยวเก่าๆนะครับผมเพราะในปัจจุบันนี้ก็ ไม่ได้มีความเชื่อแบบในอดีต เหมือนเดิมแล้วนะครับผมในแง่มุมของการอนุรักษ์นี่ก็เหมือนกับ เราจะต้องฆ่าสัตว์ตัวนั้นนะครับผมเพื่อให้ได้ อวัยวะพวกเขี้ยวงา ของเขามานะครับผมแต่อันที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้เป็นของเก่าจริงๆนะครับผม จะเห็นได้ถ้าใครที่ ชอบเก็บสะสมของเก่านะครับผมจะเห็นสภาพความเก่านะครับผมอันนี้จะไม่ใช่หมูที่เพิ่งตายมานะครับผมอันนี้จะเป็นฟันที่แตกหักออกมานะครับผมอายุของเขี้ยวนี้นะครับผมก็ไม่น่าจะน้อยกว่า 70-80 ปีนะครับผม นะฮะดูสภาพความเก่านะครับผมหรือแม้แต่ฟันขาวๆคู่นี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีครับผมแล้วก็เป็นหมูที่ตายเองตามธรรมชาติด้วยนะครับผมเพราะว่าสามารถถอดเอาเขี้ยว ของหมูออกมาจากกรามของหมูได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม นี่ฮะเพราะว่า เกิดจากการถอดออกมาจากซากของหมูนะครับผมอันนี้บางคนอาจจะดราม่านะครับผมว่าต้องไปฆ่าหมูต้องไปฆ่าอะไรนะครับผม หรือใครที่เป็นในสายสะสมนะครับผมที่อยากจะได้เขี้ยวตันหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมฟาร์มหมูป่าในปัจจุบันนี้มีอยู่ค่อนข้างที่ เยอะมากนะครับผมที่เลี้ยงหมูป่านะครับผม พวกที่เลี้ยงหมูป่าเขาจะมีหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมถ้าเป็นฟาร์มเก่าฟาร์มแก่นี่เขาจะมี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่ง ทางฟาร์มเนี่ยเขาจะทำการ ตัดเขี้ยวนะครับผมเป็นปกตินะครับคือตัดเขี้ยวไม่ให้เวลาหมูเกิดการต่อสู้หรือว่าเวลามีการผสมพันธุ์การติดสัดนะครับผมจะทำให้ มีการทำร้าย ด้วยกันเองระหว่างหมูกับหมูนะครับผมเพราะฉะนั้นเขี้ยวเขาจะตัดออกครับ ไอ้เขี้ยวที่ตัดออกที่ผมว่าเนี่ยครับผมโดยมากแล้วของ ที่เป็นหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวตันนะครับผมเพราะเป็นหมูที่มีอายุมากนะครับผมไอ้เขี้ยวประเภทนี้นะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ลองไปสอบถามดูนะครับผมกับใครที่รู้จักกับฟาร์มหมูป่าหรือว่าเคยเห็นฟาร์มหมูป่าที่มีอายุเก่าแก่มากๆนะครับผมเขาก็จะมีการตัดฟันตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผม ในแง่มุมของการอนุรักษ์นะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ คนที่เก็บของประเภทนี้นะครับผมก็ มีอยู่มากมายหลากหลายกลุ่มนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ